<laughs> อย่าทำร้ายผมเลยครับ
ฮ่า <laughs>
พี่ไปโดดตามไอ้อันคอนไง
<laughs>
แล้วมันไปติดหลังคาไงไอ้เหี้ยแล้วพอกดเจมันไม่เข้าจุดว่าแล้วมัน
โดนลุม เคยดูไอ้นี่ว่าที่มันเป็นรูปผู้หญิงคนและผู้ชายนิโก้ห้าคนหกคน
เออ มีทั้งห้าคนอะ
<laughs> เห็นภาพเลยเฮ้ยกอมาหาภาพหน้าปกนั้นดีกว่าวะ นี่เอาที เล่นกันเองแหละพอแล้วไม่รอดแล้วยังก็รอด
เอาไม่ต่อ
หุ้ย โดนจัดหัดเล่นแล้ว อ้าววันนั้นเปี้ยง เออ
ถึงไปโดดเลี้ยวก่อนนี่ ไอ้ห่าไอ้
เรารีบอ่ะ
เหี้ยคันเนี้ย
อ๋อไอ้ตรงสะพานนั้นน่ะนะ
น่าจะผ่านแล้ว
ไอ้อันคอนเนี่ยเสือกนำกูไงกูโดดตามเลยไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วไปติดหลังคาพอกดเจมากูนึกว่าเข้าจุดแล้ว
ใจร้าย
ถอนเลย
เอามาหิดเอามาหิด นี่ไปคู่เลย เข้าลงรถ
ซ้ำศพ
ไอ้เหี้ยนี่
ซ้ำศพไป
ไอ้ตะกายอะไรปั่นไม่โดนอุ๊ยมันเล่นอะไรมันเล่นกันแล้ววันเนี้ยมันไม่เอาเหี้ยอะไรแล้ว นี่ นี่แน่ปั่นนอน
อย่านะตรงนี้ทางแคบพี่มองข้างหน้าไม่เห็น
อย่าเป้าอยา
เฮ้ยนี่แน่
ไป สองสองไปแล้ว
ไอ้เหี้ย กูมาบักที่สาม
ไปเปล่า
โอ้ยบักเหนือว่ะไม่มีพีดิฟด้วยเหี้ยเอ้ยชิบหายแล้ว
เอาปั่นอันคอนให้แล้วเร็วๆ
เดี๋ยวเวลาซ้ำศพ
มาแซงพี่
เปี้ยง
ขึ้นมาแซง
ไม่
ไม่มีพี่
โอ้
ขึ้นมาแซง
ไอ้เหี้ยกูเน้นเข้ารวมแล้วตอนนี้มาดิตอนนี้
ไอ้ลิงไปแล้วพี่ไอ้ลิงไปแล้วไปแล้วดิฟแล้ว
ปั่นลิงอีกเนี่ย กูที่โหลไอ้นั่น
พี่อาร์ตปันพี่อาร์ตปันพี่อาร์ตปันมัน
ลิง ลิงมันกระโดดชนเสา
ไอ้เหี้ยพี่อาร์ตไม่ปั่นมันวะ ไม่ได้ดูหลังด้วยไอ้เหี้ยว่าแม่งตามมา
ไม่ดูอยู่มันเบรกไม่ได้ถ้าเบรกคือไม่มี SP ไปต่อแล้วอ่ะเมื่อกี้ SP เหลือ
เมาไอ้พวกอยู่ที่พวกเหวี่ยงชนไฟแม่งเลย
ไอ้ยังดีได้กล่องกลางมาสองกล่องแล้ว
โอ้ผมได้กล่องเล็กก็ได้3 อันแล้วเนี่ย กูเน้นเข้าร่วมแล้วกูไม่สนแล้ว
ไอ้เฮียนั่นด่าไอ้ต้อมใหญ่แล้วมั้งน่ะ ฮะไอ้เฮดเคอ่ะ
ร้องไงร้องร้อง
ไอ้เฮดเคร้องใหญ่แล้วน่ะไอ้เหี้ย
เออร้องอ่ะร้องอ่ะ
โอ้
บอกเลย
กูเข้ารอบแล้ว
อย่าว่าแต่มันร้องอ่ะผมโดนอย่างนั้นผมก็ร้องอ่ะ
เออมันหัวเสียเหมือนกันนะเว้ยกูโดนอ่ะ <laughs> ตอนที่ไปอยู่เซิร์ฟไหนไม่รู้อ่ะ
ถ้าเข้าจุดเนี่ยก็เข้ารอบไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้อันคอนเหี้ยเสือกนำกูโดด
เอา
ไอ้เฮ้ย
โอ้ย ไปมานั่น
โคตรใจร้ายเลย
นำกูโดดสะพานกูโดดตามเลยเหี้ยเอ้าไอ้เหี้ยกูผ่าน
ไอ้คนน้ำพิษ ไม่เอาพี่อะไรแล้วเลยนะอ้าวทำไร
ปันคอน
ทำไร
เอามันดิเตยจอดปั่นมันดิ
อุ้ย
ปั่นมันแล้วเปาปั่นมันแล้ว
โอ้ยไม่ต้องไอเล่นเฮียอะไรนะ นี่ คุย
มึงจะปันกูเลยเก้า
ไม่ใช่โดนวานอนมันพุ่งมาแล้วปั่นโดนผม
ทำไมลิงเวลาเหวี่ยงมันต้องกระโดดเหวี่ยงด้วยวะกระโดดแล้วค่อยตะแคงข้าง
เฮ้ย
ลิงมันจะเล่นกู ปั่น ปั่นไอ้เหี้ยปั่นจริงเถอะ
อี
เฮ้ยมันนำแล้วมันนำแล้ว
เฮ้ยพี่อาร์ตรอบนี้กล่องสี่กล่องใหญ่แล้วนะ
ใช่
โอ้เอพี
โอ้ย
ซ้ำศพอีก
ลืมกดออกไลฟ์เฮียเอ้ยพ่อมึงตาย
HP หมด
โอ้ค้างไม่เลิกเลยว่ะเปา
ยิบหายจะนัดกูเรียบร้อยแล้ว ใครอยู่ข้างหลังสุดอ่ะ
ผมนี่ไง
เหรอ
เออโอ้นิ่งไม่
เฮ้ยไม่ต้องห่วงมันผ่านอยู่แล้ว
เป่าปันเป่าปัน เป่าปันมันเออสวยไปเอาไปเร็วเป่าไป
ค้างว่ะ ไม่มาแล้วแบบเนี้ย
ไม่ได้ไอ้สัตว์ ไม่ได้วะเหี้ยเสาเหวี่ยงค่ะ
โอ้ยจะนัดค้างยาวเลย ยังไงก็ไอ้นี่อ่ะอุ้ยเย้ได้กล่องเว้ย
ออกแล้ว
อันนี้กล่องอะไรกล่องสองอะ
สองไอ้เหี้ยได้กล่องเซ็ตหนึ่งเหวี่ยงไอ้ใส่เหี้ยเป่าไม่ได้ไอ้เหี้ย
SP หมดแล้วเดี๋ยวแกมีแรงปั่นอย่างเดียว โอ้ยจะนัดออกมาอ่ะ
ผมออกเกมแล้ว
หรือปิดไลฟ์อะดิ
ใช่มันค้างไง
โอ้โหชิบหายไม่ฮาแล้วอ่ะ
ผมเมื่อกี้เหี้ยเหวี่ยงเข้าขวาไม่ได้ไอ้สัส
เฮ้ยมันปิดที่ map มันหมุนยังไงพี่
กดดอกจันไงแผนที่ปะ
อ๋อ อืม ผมวิ่งไม่ชอบ map หมุนไงหมุนหัว
จันไง
KFC ดีกว่า KFC ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
โอ้ไม่เฮฮาเลยโอ้โหตอนเนี้ย
ไอ้เปาไอ้เปาไอ้สัส
<laughs>
ไม่มีผมหมดฮาเลยดิ
เออโหตายแล้ว อุตส่าห์อัดคลิปด้วยเนี่ย เฮฮา เออตาย
โอ้ยเหี้ยกระแทกไม่ได้ว่ะ
ไอ้กูบักหนึ่งอะไรเนี่ยสัตว์นี่
อย่างนี้ได้กล่อง ได้ที่หนึ่งมาสองกล่อง
เฮ้ย
เฮ้ยได้เซ็ตโจร
เออเห็นแล้วก็อิ่มนะ
ว่ะ สวย
เฮ้ยสองสามแสนน่ะ
ปั่นแม่งไอ้เหี้ยขึ้นมาข้างบนปั่นแม่งไม่ได้ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ย หนีก่อนไอ้เหี้ยเปาไอ้เหี้ยเปา
โอ้โหเข้าซอยทำไม โดนลิงเล่นก่อน นี่ปั่นคู่
ไม่เป็นไรกูจี้ก่อนจี้ไปอย่างเงี้ยจี้ไปอย่างเงี้ยแต่ก็มีคนตายกัน
เออ <laughs> ผมตามเหมือนกันเพราะกูบักที่หนึ่ง นี่นะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ตายกูตาย
กูบอกแล้วแล้ว
กูตาย
นี่ตายก็นี่ อะไรเหี้ยลิงก็เหวี่ยงใส่อะไอ้เหี้ยมันไม่บั๊กหนึ่งเหรอ ไอ้เหี้ยได้ไอพีเขาไม่หมดเหรอ กูได้กูได้
ว้า มันวาร์ปมันวาร์ป วาร์ปมึงวาร์ปไป
ว้าย